ผมย้อนกลับไปกรณีคุณอัจฉริยะนอกจากจะไปร้องกรรมาธิการของวุฒิสภา คุณอัจฉริยะเมื่อวานก็ถูกถามถึงประเด็นเรื่องคลิปที่บอกว่ามีคลิปทำร้ายแตงโม ที่จะเปิดเผยออกมา คุณอัจฉริยะเนี่ยบอกว่าภาพกับคลิปมีอยู่แต่เกรงว่าจะถูกอ้างเป็นภาพตัดต่อ เพราะฉะนั้นก็ยังไม่ได้เผยแพร่ออกมา คือนักข่าวพยายามจะถามว่าคลิปที่จะเปิดระบุได้เลยหรือไม่ว่าเป็นการฆาตกรรมอำพราง คุณอัจฉริยะตอบว่าเอาแค่ว่าไป6กลับ5หมายถึงไป6คนกับ5คน
ค่ะ
ช่วงเวลาที่ตกเรือไม่ใช่เวลาที่ตำรวจพูด คลิปนี้ตำรวจเคยเห็นแล้วแต่ทำไม่ไปทำให้ตรงไปตรงมา สิ่งที่คนบนเรือพูดเนี่ยไม่น่าเชื่อถือ ประเด็นที่ต้องการให้ DSI เข้ามาตรวจเรื่องคราบเลือดบนเรือก็เพราะว่าคราบเลือดเนี่ยมันจะอยู่ตลอด
ถึงจะเรือจะตากแดดตากฝนนะคะก็ยังมีหลงเหลืออยู่
ถ้ามีการตรวจคราบเลือดใหม่ ผมเชื่อว่าถึงแม้จะ ตากแดดตากฝนอะไรก็แต่ มันน่าจะมียังอยู่ยังมีหลงเหลืออยู่
คลิปที่จะเปิดนี่บอกได้เลยไหมครับว่าเป็นฆาตกรรมอำพราง
ก็ไป6 กับ 5ก่อน ผมเอาแค่ว่าไป6 กับ 5และเวลาก็ไม่ใช่เวลาที่ตำรวจพูดว่าจุดตกคือ 34.10
ขณะที่บังแจ็คล่าสุดก็ยืนยันว่า สนิทกับแม่แตงโมเหรอ
บอกว่าโทรคุยกันประมาณ 2-3 เดือนแล้วคุยทุกวันวันละ 2-3 ชั่วโมงคุยกับคุณแม่ในฐานะเพื่อนสนิท 100%
แล้วปล่อยภาพไหม
ยืนยันว่าไม่ใช่นะคะไม่ใช่ฝีมือและไม่มีความจำเป็นที่เขาจะต้องทำอะไรแบบนั้น
ท่านผู้ชม วันนี้ช่วงสาย